อันนี้ราคาตัวละห้าร้อยบาทครับผม
ค่ะ
ประมาณสามเดือนครับจนนี้ก็สวยตัวเล็ก
ค่ะ
ตัวค่อนข้างเล็กมาก
ค่ะ ตัวเล็กจิ๋วเลยค่ะ แต่สวยนะคะเนี่ยดูอกเขาจะ
ใช่ครับผม ตัวเมียก็จะอกแอ่นลูกไก่ไข่นะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณสี่วันสี่ห้าวันครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็ราคาตัวละห้าสิบบาทครับลูกไก่งวงนะครับผมอายุประมาณสองเดือน
ค่ะ
สองเดือนราคาอยู่ที่ตัวละสองร้อยบาทในกรงนี้ก็จะมีอยู่สามชนิดจะมีลูกไก่ฟ้าสีทองไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับแล้วก็จะมีไก่ต๊อกอันนี้ก็จะมีลูกนกยูงอินเดียไซส์นั้นก็อยู่ประมาณสองเดือนกว่าครับเป็นไก่งวงนะครับจะมีตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนคละๆกัน
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทเป็ดคอดักแล้วก็มีมันหลาดนะหัวเขียวแล้วก็มีมีมันหลาดแฟนซีหัวเขียวๆด่างๆขาวๆฮิปโปเพราะว่าพวกนี้มันจะไร้ขน
ค่ะ ค่ะ
hairless พวกนี้จะค่อนข้างเลี้ยงง่ายเชื่องนี่จะเป็นตัวผู้
ค่ะ
เพศผู้อายุสองเดือนกว่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้กำลังป้อนนมอยู่อันนี้ก็อายุเดือนนิดๆ
ตัวนั้นล่ะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตราคาไก่เป็ดนกยูงที่ร้านอันดามันนกสวยงามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอแจ้งกิจกรรมนะคะ การแจกนกของเราครั้งที่สี่นะคะ เราจะแจกนกฟอร์พัทให้สองหน่วยนะคะ เมื่อเราครบผู้ติดตาม สองหมื่นสามพัน ซับนะคะ กิจกรรมนะคะ เราจะแจ้งในเพจนะคะ แล้วก็การร่วมสนุกของเราครั้งนี้ก็เข้าไปที่เพจครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์นะครับซีไบรท์สีทองอันนี้เป็นอันนี้เริ่มให้ไข่แล้วอายุประมาณหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนครับอันนี้เริ่มไข่แล้วเพราะว่าเก็บไข่ชุดนี้เพิ่งเก็บเริ่มเก็บไข่
ค่ะ อ๋อ
ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับผม
เราได้เก็บไข่แล้วนะคะนี้
เก็บไข่แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับผมอันนี้ขนจะแฉะๆหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้โดนฝนไปนะครับผม
ค่ะ ฝนตก
ใช่ครับผมอายุประมาณสามเดือนหัวก็จะไม่ค่อยฟูเพราะโดนฝนเปียกอยู่ครับ
ฝนหัวเปียกเลย
จริงๆแล้วหัวค่อนข้างฟูมากใช่ครับผมอันนี้ราคาตัวละห้าร้อยบาทครับผม
ค่ะ
ประมาณสามเดือนครับชุดนี้ก็จะเป็นไก่สลามอนะครับฟอร์มจะค่อนข้างสวยนิดนึง
ค่ะ ค่ะสวยค่ะ
สวย สวยครับชุดนี้สวยสวยอยู่
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณตัวนี้ประมาณสี่เดือนกว่ากับห้าเดือนครับ
อ๋อ
เริ่มเริ่มขึ้นผสมพันธุ์แล้วครับ
ค่ะ โอ้ยังตัวเล็กนะคะเนี่ย
จะจะมีหลายตัวใช่ตัวค่อนข้างเล็กประมาณสามขีด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ประมาณสามขีดนะคะเนี่ย
น้ำหนักไม่เยอะประมาณสามขีดใช่ครับ
ค่ะ สวยอะตัวมันเนี้ย
อันนี้ราคาคู่ละหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
อ๋อ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นบางตัวนี้ก็อายุประมาณหกเจ็ดเดือนอันนี้ก็เริ่มให้ไข่บ้างแล้วมีหลายสีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
จนนี้ก็สวยตัวเล็ก
ค่ะ
ตัวค่อนข้างเล็กมาก
ค่ะ ตัวเล็กจิ๋วเลยค่ะ แต่สวยนะคะเนี่ยดูอกเขาจะต้อง
ใช่ครับผม ตัวเมียก็จะอกแอน
ใช่ อกเขาจะแอ่นแอ่นนะคะ
สวย อกจะแอนเชิดเลย
อ่า ค่ะ <laughs> แต่นี้ก็คือเขาจะเริ่มผสมพันธุ์แล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมเริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วครับผม
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ
ตัวจะใหญ่ไปกว่านี้ไหมครับ
อ่าไม่ใหญ่หรอกครับตัวเท่านี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณสี่วัน สี่ห้าวันครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็ราคาตัวละห้าสิบบาทครับ
ตัวละห้าสิบนะคะ
ใช่ครับผมเมื่อกี้ก็โดนฝนไปหน่อยนึง
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเข้ามาใหม่อีกชุดนึงครับ
ค่ะ
ถัดมานี่ก็จะเป็นเป็ดไข่เพศเมียนะครับผมราคาอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทเหมือนกันครับผม
ค่ะ ตัวละห้าสิบนะคะ
ใช่ครับผมอันนี้อายุก็ประมาณอ่าห้าวันได้เหมือนกันพอๆกัน
ค่ะ
ราคาตัวละห้าสิบบาทครับ
ค่ะ เป็ดกับไก่นี่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับมีมีทุกอาทิตย์ครับผม นี่ก็จะเป็นลูกไก่งวงนะครับผมอายุประมาณสองเดือน
ค่ะ
สองเดือนราคาอยู่ที่ตัวละสองร้อยบาท ครับผม
ตัวละสองร้อยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็มียังมีให้เลือกหลายตัวนะคะ
ใช่ครับมีจะมีหลายรุ่นรุ่นสี่ห้าเดือนก็มีครับ
ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
ใช่ครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นนกคุ้มนกคุ้มสีนะครับผม อายุก็ประมาณสี่ห้าเดือนอันนี้เริ่มไข่กันแล้วครับ
ค่ะ
ราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผม
เป็นนกคุ้มอะไรนะพี่
เป็นนกคุ้มอเมริกาสายพันธุ์ของอเมริกาของญี่ปุ่นนะครับผม
ค่ะ
ราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทครับนี่เริ่มให้ไข่กันแล้ว
อ๋อ แต่วันนี้เราไม่เห็นแสดงว่าพี่เก็บไปแล้ว
เก็บมาแล้วครับเก็บมาแล้วครับผม
<laughs>
ปกติไข่ของนกคุ้มทานไหมครับ
ทานได้เหมือนกันครับผม
เขา
เหมือนเหมือนไข่นกกระทาเลยครับแต่จะเล็กกว่านกกระทา
สามารถทานได้เหรอคะ
ใช่ครับทานได้ครับเหมือนนกกระทาเลยครับเหมือนไข่นกกระทาเลย
นกคุ้มเขาจะไม่ฟักไข่เองใช่ไหมพี่
คือถ้าอยู่กันน้อยๆเนี่ยครับเขาสามารถฟักออกลูกได้แต่ถ้าอยู่กันเยอะๆส่วนใหญ่เขาจะกวนกันจะไม่ไม่ค่อยฟักไข่ทิ้งอย่างเดียวครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกกระทาไข่นะครับชุดนี้ไข่หมดแล้วนะครับผมไข่ทุกไก่เกือบทุกตัวแล้วครับ
ค่ะ
ก็เก็บไข่ได้ทุกวันช่วงเย็นๆค่ำๆครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทครับตัวเมีย
อันนี้จะเป็นตัวเมียหมดเลยเหรอคะ
อ่ามีตัวผู้ปนอยู่ด้วยครับผม
ค่ะ
ตัวผู้ก็จะอกแดงๆก็จะขันทั้งวันครับ
ค่ะ
ตัวผู้ก็จะราคาถูกหน่อยครับผม
ตัวผู้เท่าไหร่นะคะพี่ตอนนี้
ตัวผู้ราคาอยู่ที่สามสิบบาทครับ
ตัวผู้สามสิบ ตัวเมียห้าสิบนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้ก็ให้ไข่กันแล้วนะคะ
ให้ไข่แล้วครับเก็บไข่ได้ทุกวันเลยครับผม
ค่ะ
ไก่ไข่อันนี้ให้ไข่แล้วครับ
ค่ะ
นี่อายุประมาณเจ็ด เจ็ดเดือน
ค่ะ
อันนี้ไข่ทุกตัวครับผม
จากจากตัวเล็กๆเมื่อตะกี้เหรอครับ
ใช่ครับจากตัวเล็กๆเมื่อตะกี้พอโตก็จะเป็นแบบนี้ใช่ครับผมบางตัวก็จะสีค่อนข้างแดงเข้มหน่อยสีน้ำตาลเข้มหน่อยบางตัวก็จะสีอ่อนๆหน่อยครับผม
อ๋อพอโตก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ อันนี้ก็ให้ไข่กันแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาหน้าร้านก็อยู่ สองร้อยแปดสิบบาทต่อตัวครับผม
อ๋อถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็สองร้อยแปดสิบ
ใช่ครับผมอันนี้ไข่ทุกตัวเอาไปไม่ต้องรอนานก็คือให้ไข่เลยเอาไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้กินไข่เลยครับผม
ค่ะเขากินอะไรคะเนี่ยพี่
กินอาหารไข่ไออาหารไก่ครับผมอาหารไก่ธรรมดาอาหารไก่ไข่ก็ได้ครับหรือว่าจะเลี้ยงปล่อยกินเศษผักเศษหญ้าก็ได้ก็ไข่เหมือนกันครับไม่ไม่จำเป็นต้องให้กินอาหาร
อ๋อเป็นอาหารไก่ ค่ะ
พวกนี้ก็ไข่ทุกวันครับผม
ค่ะ
เลี้ยงปล่อยได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกนกยูงอินเดียนะครับผมในกรงนี้ก็จะมีอยู่สามชนิดจะมีลูกไก่ฟ้าสีทองไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับแล้วก็จะมีไก่ต๊อกอันนี้ก็จะเป็นลูกไก่ฟ้านะครับ อันนี้ไซส์อยู่ประมาณสามเดือน ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคู่ละ สองพันห้าร้อย บาทครับผม เก้าหลายตัวก็สามารถลดได้แล้วก็จะมีลูกนกยูงอินเดีย ไซส์นั้นก็อยู่ประมาณสองเดือนกว่าครับ สองสาม เดือน สองถึงสาม เดือน ราคาอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาทมีตั้งแต่ตัวเล็กๆอายุ เดือนกว่าๆอันนั้นราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนกยูง บางตัวเริ่มคอเขียวๆแล้วอันนั้นเริ่มออกหลอกแววแล้วอันนั้นตัวละ
ค่ะ
สองพัน บาทครับผม มันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วยแต่ว่าลูกค้ามาเหมาไป
อ่ะ แล้วยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะพี่
ตามราคาตามไซส์มีเข้ามาเรื่อยๆครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะถ้าไซส์ใหญ่ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับผมตรงนี้ก็เลี้ยงปล่อยได้ตามบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงอยู่กับไก่ได้เลยครับ
ไก่ต๊อกอะครับ
ไก่ต๊อกตัวละสองร้อยบาทครับผมอายุประมาณสักสองเดือนกว่าๆ
ค่ะ
เกือบสามเดือนครับผม
เขากินผักนะคะเนี่ย
ชอบกินผักกินหญ้ากินแมลงกินทุกอย่างเกือบทุกอย่างพวกนี้ครับ
ค่ะ
ผักผลไม้กินได้หมดครับ
อ๋อตอนนี้กำลังกินผักกันใหญ่เลยค่ะ
แมลงหนอนแมลง จิ้งลงจิ้งหรีดตะขาบแมงป่องนี่ก็กินหมดเลย
โอ้กินหมดเลยเหรอคะเนี่ย
กินครับ สัตว์มีพิษนี่ก็กิน
อ้าวเหรอคะ <laughs>
ใช่ครับผม นี่ก็จะเป็นลูกนกยูงขาวนะครับผมพอดีต้องแยกออกมาเพราะโดนเพื่อนเพื่อนสกรัม
อ๋อโดนแกล้ง
อันนี้ราคาใช่ครับอายุ อายุตัวนี้อายุประมาณสองเดือนกว่าครับราคาอยู่ที่ สองพัน บาทครับราคาพิเศษสีขาว
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเชื่องปล่อยเล่นได้เลย เชื่องมากอีกตัวก็จะเป็นไก่ต๊อกโดนเพื่อนจิกเหมือนกันก็เลยต้องแยกออกมาครับผม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สิ่งที่แตกต่างก็มีผลนะครับว่ากับอารมณ์กลุ่ม
<laughs> ยังไงคะเนี่ยเขาถึงโดนเพื่อนแกล้งได้กันเนี่ย
เหมือน เหมือนหงส์ในฝูงกา
อ๋อค่ะก็เลยโดนเขาแกล้งนิด
ผมไม่ฝูงกาครับ
ใช่
นึงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่งวงนะครับจะมีตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนคละๆกัน
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทครับผม
ค่ะ
ห้าเดือนนี้อยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทนี่ตัวค่อนข้างใหญ่
อ่าใหญ่ค่ะ
เกือบเกือบเท่าพ่อแม่ละ
ค่ะ
อีกเดือนก็ตัวเท่าเท่าพ่อแม่เลยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินพวกผักพวกหญ้าซะมากกว่าครับ อ่าเป็นแมลงตัวเล็กๆเขาก็กิน
อ๋อกิน
พวกสัตว์ตัวเล็กๆใช่ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะกินพืช
ค่ะ ค่ะอ๋อกินพืชนะคะ
ใช่ครับผม
แต่แต่คนคนก็เอาไว้ทานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมเป็นอ่า
ไก่งวง
ค่ะ
เอาไปเอาไว้ทานครับผม
เขาเลี้ยงไว้เพื่อที่จะทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพื่อบริโภคอะครับผม
ค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยไซส์นี้ห้าร้อยนะคะ
ตัวใหญ่ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดอ่าคอดักแล้วก็มีมันหลาดนะหัวเขียว แล้วก็มีมีมันหลาดแฟนซีหัวเขียวๆด่างๆขาวๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีตั้งแต่เริ่มคู่ละ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีคู่ละ สามพันห้าร้อย บาท ก็จะเป็นพวกแฟนซีคอดัก ตัวด้านในครับขาวๆปากสั้นๆตัวจะเล็กมากแล้วก็ปากก็ค่อนข้างจะสั้นหน่อยอันนั้นคู่ละ
ข้างใน
สามพันห้าร้อย บาท ก็ลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจากทางช่องก็แจ้งได้ครับสามารถแจ้งได้ก็ราคาก็เดี๋ยวลดพิเศษให้อีกครับเฉพาะ
สีเหลือง
ลูกค้าจากช่องครับ
อันนี้ขายเป็นคู่เหรอครับพี่
อ่าขายเป็นคู่ครับเป็นตัวก็แยกสามารถแยกขายได้ครับผม
ค่ะ วันนี้เจอไม่เจอห่านนะคะ
วันนี้ห่านไม่มีเลยครับผม
ค่ะ แต่ปกติก็ยังพอมี
มีใช่ครับมีเกือบทุกอาทิตย์ใช่ครับ
ยังมีมาเรื่อยๆนะคะ ห่านนะคะแต่ว่าวันนี้
ช่วงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฤดูเขาค่อนข้างจะน้อยครับ
อ๋อ ค่อนข้างจะน้อยแต่ก็ยังพอมี
ใช่ครับผม ใช่ครับอย่างพอมี
ค่ะ
สวยมากเลยครับ
ค่ะ
คือหัวสีเขียว
อ่า ตรงปากอะค่ะ เขามีสีดำสีเหลืองนี่เขาต่างกันยังไงอะพี่
อ่าเป็นบางตัวครับอาจจะเป็นสายพันธุ์ของเขาที่เวลาบลีดมาอะไรพวกนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
บางตัวก็จะเป็นสีเหลืองอ๋อยบางตัวก็จะเป็นปากด่างๆบางตัวก็จะเป็นปากสีดำปีเลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าคอดักสีขาวนะครับผม ตัวเมียปากจะค่อนข้างสั้นแล้วก็ตัวค่อนข้างเล็กมากนะครับผม
ค่ะ
จะเล็กกว่าตัวมันหลาดทั่วไปครับจะเล็กกว่าตัวมันหลาดเป็ดมันหลาดทั่วไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ตัวจะเล็กปากจะสั้น
เขาเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือว่า
ใช่ครับผมสีขาวนี้ผมเปิดอยู่หน้าร้านอยู่ที่คู่ละ ห้าพัน บาทครับผมแต่ใช่ครับผมถ้าลูกค้าสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถลดพิเศษได้อีกครับผม
อ๋อ คู่ละห้าพัน ค่ะ ค่ะ
อายุชุดนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนอันนี้ก็เริ่มผสมพันธุ์แล้วครับ
อ๋อ เริ่มผสมพันธุ์แล้ว
ใช่ครับผม
ถ้าเขาให้ไข่นี่เขาก็จะฟักไข่เขาเองได้ใช่ไหมพี่
ฟักเองได้พวกนี้ครับแล้วก็ปล่อยเลี้ยงตามสวนตามบ้านได้เป็นเป็ดที่จำถิ่นครับผม
ค่ะ ค่ะ เท้าเขาแดงนั่นคือยังไงนะพี่
เป็นเป็ดโตครับ
อ๋อ
เท้าแดงก็คือเป็นพร้อมผสมพันธุ์พวกนี้
ค่ะ อ๋อ ดูดูจากเท้าด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ถ้าสีเริ่มแดงๆก็คือเขาจะพร้อมผสมพันธุ์เป็นเป็ดโต
โตใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ เท้าก็จะสีแดงๆ แต่เขาบังเท้าตัวเองหมดแล้วนะคะตอนนี้
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกนกยูงอินเดียนะอายุยังไม่ถึงเดือนครับ
ค่ะ
อ่านี่จับเล่นได้เลย
อ๋อเชื่องเชื่อง
เชื่องค่อนข้างเชื่องมาก
จะออกมาหาอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ อันนี้ราคาตัวละ หนึ่งพัน บาทครับผม
ค่ะ
ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่อง สามารถจับเล่นได้เลย
ตัวผู้หรือตัวเมียคะพี่
อ่านี่ยังดูเพศไม่ได้ครับมันค่อนข้างยังเล็กอยู่ใช่ครับผมค่อนข้างเล็กแต่ว่าเชื่อง
อ๋อ ยังดูเพศไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงจับอุ้มได้เลยครับผม
อ๋อ ตัวเล็กขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย พอโตขึ้นมาก็จะใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับโตไวพวกนี้ค่อนข้างโตไวพออ่าผ่านสามเดือนไปแล้วโตจะโตไวมาก
ค่ะ ค่ะ ยังมีอีกเยอะไหมคะลูกอย่างเงี้ยค่ะ
มีออกเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ
ลูกเอ่อนกยูงเนี่ยครับมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นไหมครับตอนนี้
ใช่ครับผมแต่ว่าคนต้องมีบริเวณหน่อยเพราะว่าถ้าในกรุงเทพนี่ก็เลี้ยงค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าเวลาเขาโตเขาจะร้องดังครับ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งช่วงผสมพันธุ์นี่ก็จะร้องทั้งวันทั้งคืน
ร้องอะไรครับร้องเรียกเหรอครับ
ใช่ครับเขาจะลองเรียกหาคู่ของ
อ๋อ
แปลว่าเราต้องซื้อซื้อคู่ไปให้เขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมพวกนี้เวลาเขาตกใจเสียงรถเสียงอะไรก็จะจะร้องดังเหมือนกันเสียงคล้ายๆแตรแตรรถเสียงดังๆอันนี้ก็จะเป็นหนูแกสบี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าหนูฮิปโปเพราะว่าพวกนี้มันจะไร้ขน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
hairless พวกนี้จะค่อนข้างเลี้ยงง่ายเชื่องแล้วก็ผิวก็จะเนียนค่อนข้างเนียนหน่อยปกติก็จะมีหลายสีครับมีสีขาวตาแดงมีออกสีชมพูแล้วก็มีสีดำอันนี้จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีออกสีน้ำตาลอยู่ตัวหนึ่งอันนี้มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ราคาหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ตัวละหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับผม
เขากินอาหารเม็ดใช่ไหมคะพี่
ค่อนข้างน่ารัก เอ่อเขากินเหมือนเหมือนหนูแกตบี้ทั่วไปแล้วครับกินเหมือนพวกกระต่ายกินอาหารเม็ดกินหญ้าแห้งหญ้าขนหญ้าสดแต่พวกนี้ชอบกินผลไม้ก็ชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กล้วยมะละกอพวกนี้แอปเปิลแอปเปิลกินได้หมดพวกนี้ต้องการแบบพวกผลไม้ที่น้ำเยอะๆผิวจะค่อนข้างสวยครับ
ร้านอันดามันก็มีทั้งสัตว์แปลกด้วยนะครับ
ใช่ครับมีสัตว์แปลกๆค่อนข้างหลากหลาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหนูฮิปโปอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาว
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวก็จะเป็นหัวด่างๆหน่อย
อ่า
ผิวก็จะค่อนข้างเนียนอันนี้จะเพศผู้เพศผู้
ทั้ง ทั้งสองตัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมทั้งสองตัวเลยครับผมลูกลูกค้าเพิ่งเอามาส่ง
อายุเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ชุดนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยอายุประมาณสี่เดือนครับ
อ๋อ เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
ใช่ครับเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วจริงๆพวกหนูพวกนี้มันเริ่มผสมพันธุ์ได้แต่อายุตั้งแต่สองเดือนสามเดือนขึ้นครับแต่ว่าถ้าให้เขาแข็งแรงก็ประมาณสี่ห้าเดือนก็ผสมพันธุ์ได้ออกลูกทีนึงก็สามสี่ตัวแล้วแต่บางครอกห้าตัวสองตัว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ให้ลูกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ลูก ใช่ครับผมพวกนี้ลูกออกมาก็วิ่งได้เลยลืมตาวิ่งได้เลย
อ๋อ ราคาตัวละเท่าไหร่นะคะ
อ่าราคาขายอยู่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
อ๋อ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ
ใช่ครับผม
ร้านอันดามันเปิดทุกวันไหมคะพี่
อ่าเปิดตั้งแต่วันพุธครับผม
ค่ะ
พุธถึงอาทิตย์นะครับผม
ค่ะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ห้าวันครับผมใช่ครับผม
ห้าวันนะคะ ค่ะ จะอยู่โครงการอะไรล็อกอะไรอะพี่ตรงนี้
อ่าอยู่โครงการสี่ครับผม
ค่ะ
อยู่เอ่อร้านหัวมุมโครงการสี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ จะอยู่ตรงขาออกไปทางฝั่งสุวินทวงศ์
ทางสุวินทวงศ์ใช่ครับผม
ค่ะ ทางร้านก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผมทางร้านก็มีบริการจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับผมอ่าแต่ว่ายกเว้นอ่าสินค้าบางชนิดอย่างพวกไก่บางชนิดอะไรพวกนี้ครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าถ้าลูกค้าต้องการจำนวนน้อยๆเนี่ยมันมันจะไม่คุ้มค่าส่ง
ค่ะ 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 ค่าส่งจะสูงใช่ไหมคะ
ของของทางทางทางร้านด้วยใช่ครับแล้วลูกค้าจะไม่ไม่ไม่คุ้มค่าส่งด้วยเพราะว่าค่าส่งมันค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ รายละเอียดการส่งค่าส่งก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะคะนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าแพะ แพะแคระนะครับ
ค่ะ
หรือว่าแพะปิกมี่นะครับผม
ค่ะ
เป็นแพะพันธุ์แคระพันธุ์เล็กกว่าบ้านเรานะครับผม เป็นแพะนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้อ่าตัว ตัวนี้จะเป็นตัวผู้
ค่ะ
เพศผู้อายุสองเดือนกว่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้กำลังป้อนนมอยู่
ตัวนั้นล่ะคะ
อันนี้ก็อายุเดือนนิดๆครับผม
อ๋อ
อายุประมาณเดือนนิด
อ๋อตัว ตัวผู้หรือตัวเมียคะ ตัวเล็ก
ๆอ่าเพศผู้เหมือนกันครับ สีน้ำตาลจะคล้ายๆ
อ๋อ ค่ะ
มองๆจะคล้ายๆลูกวัวเลย
ค่ะ <laughs>
ครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละหนึ่งหมื่นบาทครับผม
ทั้ง ทั้งสองตัวนะคะ
ราคาหน้าร้านใช่ครับผมทั้งสองตัว
ค่ะ
จริงๆก็
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกสีได้จะมีพวกแฟนซีจะมีค่อนข้างเยอะกว่านี้ แต่เนี้ยจะเอามาโชว์แค่บางส่วนนะครับผม
ค่ะ อ๋อ แต่จริงๆมีหลายสี
ลูกค้าสามารถสั่งได้ใช่ครับผม
ค่ะ
ราคาก็อยู่ตามสีตามความแคระด้วยครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นคู่ก็อยู่ประมาณอ่าสามหมื่นห้าพันบาทสามหมื่นถึงสามหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ตัวเมียเขาจะราคาค่อนข้างสูงหน่อยครับผม
ค่ะ ตัวเมียจะราคาสูงกว่า
อ่าใช่ครับ อยู่ประมาณ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพันต่อตัว เพราะว่าพวกนี้เขาสามารถให้ลูกได้
ค่ะ ค่ะ
ตัวผู้ค่อนข้างจะราคาถูกหน่อย
แหม จะแกล้งน้องหรือเปล่าเนี่ยหรือ
ใช่ครับ
หรือเขาเล่นกันไหมคะ
เล่นกันครับ เชื่องจับเล่นได้เชื่องมาก
ค่ะ
แล้วก็ค่อนค่อนข้างกินน้อย
ค่ะ
แล้วตัวเขาไม่ใหญ่ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมร่วมกิจกรรมการแจกนกครั้งที่สี่ของเรานะคะ รายละเอียดเข้าไปดูได้ที่เพจครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย